ร์ตเข้ามาได้กับเบอร์ 0984516661 อยากหล่อแบบนี้อยากเท่แบบนี้ สวัสดีครับพบกับอาร์ตเช่นเคยครับพี่ๆครับวันนี้ พบกับอาร์ตแน่นอนต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ด ด้านนี้ครับพี่ เป็นกระบะ Next Gen Ranger แต่เอามาแปลงโฉม body kit ใหม่นะครับพี่เป็นรุ่น XLS ราคาตัวรถอยู่ที่ 889,000 บาท แต่ไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะ จะได้อีกหน้าตา เป็น Next Gen ตัวเดิมแต่คันนี้นะครับทาง FC พี่เขาจัดการเปลี่ยนทรงเป็น F150 ทั้งลำ เบิกทรง body kit ใหม่นะครับไฟหน้าชุดไฟหน้าชุดไฟท้ายเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเครื่องนี้แน่นอนครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ เทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร เครื่องเดิมๆ เกียร์เดิมๆ ไม่ได้ทำเพิ่มเติม แต่ว่าแค่เปลี่ยนทรงใหม่เป็นสีชมพูพาสเทลนะครับ เปลี่ยนไฟหน้าใหม่ทั้งชุดนะครับ เป็นชุดของตัวอเมริกาทั้งหมดนะ เป็นไฟ LED แต่ตัวนี้ไม่ได้ทำการ calibrate ไฟได้นะ เพราะว่า ไม่ได้ใส่ในส่วนของตัวโปรแกรม ใส่แค่ว่าเป็นไฟต่ำไฟสูงนะครับ ตัวนี้จะสลับกันนะฮะ ไฟต่ำจะติดด้านบน ไฟสูงจะติดด้านล่างนะ มันจะไม่เหมือนของไทยเรานะฮะ ที่ไฟต่ำจะติดด้านล่างและไฟสูงจะติดด้านบนนะครับ แล้วก็ มีไฟ daytime running light เป็นตัว จะเรียกว่าตัว E ก็ได้นะ จะเรียกว่าตัว C ก็ได้นะครับ เหมือนกันเลยนะฮะ คันนี้ทำมิติยกขึ้น 2 นิ้วนะฮะ แล้วใช้ body part ด้านหน้านะครับ ทั้งชุดเป็นชิ้นหนึ่งของ ทรงของ F150 ของอเมริกาเลย แต่ว่าห้องเครื่องห้องเก๋งในตัวเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนแต่อย่างใด แล้วก็ทำมิติยกขึ้น 2 นิ้ว พร้อมเปลี่ยนล้อแม็กยางนะครับ แม็กเป็นแม็กลบ24 offset นะฮะของ A Vampire นะครับ แล้วก็รัดด้วยยางของตัว Cross Leader นะครับ เป็นตัวไซส์ใหญ่ยางเบอร์ 35 นะครับ 35 12.5 นะครับ ก็ไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงใดๆกับในส่วนของตัวชุดช่วงล่างนะครับ เพราะว่าเหมือนกับ PFC นี่จะไปแต่งจอดโชว์ซะมากกว่านะ ไม่ได้เน้นใช้งานนะครับ ด้านข้างนะครับ คาดลาย custom สามารถเลือกได้นะครับ มีเป็นร้อยลายพี่ๆชอบลายไหนแจ้งเรามาได้นะครับ เราทำการเลือกให้นะ ด้านหลังมิติด้านหลังก็เปลี่ยน roll bar ชุดเหล็กของ Hamer รุ่นนี้นะครับ พร้อมกับตัว roller shutter จาก Aeroclass นะครับ ตัวนี้ล็อกพร้อมกับตัวรถนะ รถล็อกฝาท้ายล็อก ตัว roller shutter ก็ล็อกนะครับ ไม่สามารถเปิดได้ และไฟท้ายก็เบิกของ F150 มาเหมือนกันนะครับ เป็นอะไหล่ part แท้นะครับ เบิกมาทั้งชุดเลยของใหม่นะ ไม่ได้เป็นของมือสองแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจที่เป็นรถแต่งสไตล์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อกับอาร์ตเข้ามาได้กับเบอร์ 0984516661 อยากหล่อแบบนี้อยากเท่แบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้ หรือทัก inbox หรือ คุยกันในกล่องข้อความก่อนก็ได้ครับ อยากแต่งรูปทรงแบบไหน เรามีรูปแบบการแต่งจัดทรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหลดเตี้ยยกสูงนะครับ เลือกได้ เรามีแบบให้เลือกกว่า100รูปแบบนะครับล้อแม็กให้เลือกกว่า100ลาย และยางให้มากกว่า 50-60 ขนาดนะครับ คุยกันก่อนทักกันก่อน ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่ใดในประเทศไทยก็สามารถออกรถกับเราได้กับ Ford Showroom พระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่ง3ปีซ้อนนะครับ อยู่ส่วนใดของประเทศไทย ออกรถกับเราได้เช่นเดียวกัน และยังสามารถส่งมอบถึงหน้าบ้านทุกๆท่านได้ด้วยนะครับ ทักมาครับ 0984516661 หรือ inbox มาก่อนได้นะครับ ทักแชท add ไลน์กันก่อนได้นะครับ ยังไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันติดต่อกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจดีในการทำคลิปดีๆต่อไป ชมรอบรถอีกสักหนึ่ง ชมรถคันนี้อีกสักหนึ่งรอบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ